เอาล่ะมาต่อกันเลยกับสาย Technician นะครับ สายนี้เป็นสายที่หลายๆคนชอบและอยากเล่นนะฮะ เนื่องจากว่ามันเท่ครับ เอาจริงๆ ตอนแรกผมก็เล่นสายนี้ ผมชอบเล่นเพราะว่ามันเป็นสายเกี่ยวกับสว่านแล้วก็อาวุธเทคนิคทั้งหมดเลยครับ เอาง่ายๆว่ามาเริ่มทีละ skill เลยดีกว่า ไม่พูดมากเนาะ skill แรกทำให้เรา unlock C4 ครับ ซึ่ง C4 เนี่ยไม่ใช่ C4 สิ เรามีแค่ Trip Mine Trip Mine มี สอง ลูกครับตอนแรกนะ ผมจะอธิบายให้ขึ้นเป็นทีละสายไปเลยดีไหมเนี่ย แบบนี้เลยอะไล่ขึ้นไล่ขึ้นเพราะว่ามันแต่ละสายมันแยกหมดเลยเดี๋ยวจะงงกัน เอาว่าไล่ขึ้นดีกว่าเนาะหลังจากมี Trip Mine นะ tier แรกก็จะเป็น เอ๊ะ เอาเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวงงกัน <laughs> โอเคมา skill นี้ครับ Rifleman ครับทำให้เราซูมเร็วขึ้นเวลาใช้ Assault Rifle นะครับ อย่างพวก เอ็ม สิบหก Rifle เนี่ยต้องปรับความเข้าใจกันนะ คนไทยนะ ไม่ใช่ปืน สี่หก ในเคาน์เตอร์นะ Rifle ก็คือปืน ปืนกลนั่นเอง ปืนกลยาวๆ เออ ผมก็เรียกไม่ถูกว่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ sniper นะ sniper ก็คือ sniper rifle อะไรเงี้ย เอ ดับเบิลยู พี อืม blah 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 ทำให้ซูมเร็วขึ้นครับ แล้วถ้าอัพเป็น Ace จะทำให้ซูมได้ไกลขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็มาต่อที่ skill Demolition Man นะครับ skill นี้ปลดล็อกระเบิดเพิ่มอีก หนึ่งอันครับ จากปกติมี สอง ก็จะกลายเป็น สาม ลูกนะฮะ ก็ถ้าอัพเป็น Ace ทำให้เราวางระเบิดได้เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill Nerve of Steel skill นี้สามารถทำให้เราถึกขึ้นครับ สมมุติปกติ เราโดนยิงนัดหนึ่งอะเกราะหมดใช่ปะถ้าเราอัพ skill เนี้ยแล้วเรากำลัง interact อะไรสักอย่างอยู่ เช่นว่าเรากำลัง pick lock ประตูแล้วเราโดนยิงอะเออ เราจะลด damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยถือว่าถึกมากๆนะ อืม เพราะว่าส่วนใหญ่เราโดนยิงก็ตอนที่เรา interact ถูกไหม คงไม่มีใครแบบว่า วิ่งไปวิ่งมาให้ใครยิงเล่นๆหรอก ถ้าวิ่งไปวิ่งมาเราก็ยังหลบได้แต่ interact อยู่อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป้านิ่งก็โดนยิงไง ถ้าอัพ skill นี้ก็ทำให้ถึกขึ้นครับ ถ้าอัพเป็น Ace สามารถซูมได้ตอนที่ล้มปกติตอนล้มอย่างที่บอกว่า นอกจากจะโดนบังคับใช้ปืนพกแล้วยังสายังโดนบังคับให้ซูมไม่ได้ด้วยนะ ก็ถ้าอัพก็จะซูมได้ ก็เทพซ่ากันเลยทีเดียวแม้เวลานอน ขึ้นมา tier ที่สองนะ tier ที่สองฝั่งซ้ายก็จะเป็นเชฟชุด Sharpshooter นั่นเอง เชฟพ่อง โทษ ก็จะเป็น skill เกี่ยวกับไรเฟิลอยู่ดีทำให้ยิงแม่นขึ้นในนัดแรก สมมุติพวกที่ว่าเล่นยิงแบบเขาเรียกอะไรวะ ยิงแบบทีละนัดอะผมไม่แน่ใจบลัดไฟเปล่าไม่แน่ใจ แปะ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 ไปเรื่อยๆเออ มันก็ทำให้กระสุนแม่นขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ อัพเป็น Ace ทำให้นิ่งขึ้นครับ ไรเฟิลทุกอย่างเลยนะฮะ อันนี้หมายถึงพวก Assault Rifle พวก Sniper Rifle ด้วยนะครับ ก็ทำให้แม่นขึ้นอีก เอ้ยทำให้นิ่งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต์ มาที่ Combat Engineer นะฮะ ทำให้เราสามารถเปิดปิดระเบิดได้ เช่นว่าอยากวางไว้แต่ไม่อยากให้มันระเบิด แบบใครมาเหยียบก็ไม่ต้องให้มันระเบิดอะวางไว้ก่อนอะไรเงี้ย ขำๆชิคๆ ก็สามารถปิดได้ครับ แล้วก็ ก็สามารถทำให้มันมีระบบเซ็นเซอร์ได้นะครับ ถ้าอัพเป็น Ace ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดเซ็นเซอร์ได้ โหมดเซ็นเซอร์นี่เป็นยังไง เป็นสีฟ้าๆนั่นเอง ก็ถ้ามีคนเดินผ่านก็จะดังติดติดติดอ่าเราก็จะได้รู้ความเคลื่อนไหวนะครับว่าเอ้ยมีใครมาตุยหลังเราเปล่าวะอะไรเงี้ย สกิลขวานี้จะเป็น Hardware Expert นะครับ Hardware Expert จะเป็นสกิลเกี่ยวกับสายสว่านนั่นเอง สายสว่านนี่มีประโยชน์มากๆในการ stealth หลายๆด่านนะครับ เช่นแบบพวกด่านที่ต้องเปิดประตูโดยที่แบบไม่ให้เป้าหมายรู้ตัวเลย ก็ต้องพึ่งสายสว่านกันแล้วล่ะเด็กๆ นะ ก็ Hardware Expert เนี่ยจะทำให้เราซ่อมสว่านได้เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปล่อยระเบิดได้เร็วขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไปเกี่ยวเนื่องกับไปได้ประโยชน์เกี่ยวกับสายระเบิดด้วยเนาะ ก็อัพเป็น Ace เพื่อให้สว่านเราเนี่ยมีโอกาส restart เองครับ เวลามันพังครับ ก็คือเราอาจจะไม่ต้องแบบซ่อมจนเสร็จเลย กดซ่อมแป๊บเดียวแล้วมัน restart เองได้เลย อ่าฮะ แล้วก็ทำให้เราวาง sentry gun ได้เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Sentry gun คืออะไร มาดู ขึ้นมาอีกสายนึงครับ ขึ้นมาอีก tier หนึ่งสิ Sentry gun ครับ ปลดล็อก Sentry gun ครับ ก็ถ้าอัพเป็น Ace ทำให้ Sentry gun มีเลือดมากขึ้น ถามว่า Sentry gun เป็นอะไร เป็นกระเป๋าที่มีปืนกลติดไว้ครับ สามารถใช้ยิงถ่วงเวลาได้ดีมากครับ แต่ว่าได้แค่ระยะสั้นๆ คือยิงแป๊บเดียวกระสุนแม่งหมดแล้วก็พังเลย ไร้ประโยชน์ชิบหาย มาตรงกลางนี่ Improve Crafting ครับ สกิลนี้จะเป็นเกี่ยวกับการลดราคาครับ เวลาเราไปเอ่อติดตั้ง mod อาวุธ หรือว่าจะ craft หน้ากากอะไรก็แล้วแต่จะทำให้ได้ได้ในราคาถูกลงนั่นเอง ถ้าอัพอันนี้ ถามมีประโยชน์ไหมไม่ค่อยครับ เพราะหลังๆเงินก็เหลือเฟืออยู่แล้ว อืม Drill Sergeant นะครับทำให้สว่านเนี่ย สามารถขุดได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเป็น Ace ก็เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สายนี้สามารถขุดได้เร็วกว่าชาวบ้านนะครับ เจาะได้เร็วกว่าชาวบ้านนี่ไม่ใช่ใช้คำว่าขุดขุดนี่แม่ง trickster แล้ว ขึ้นมาอีก tier จะเป็น Silent Drilling ครับ Silent Drilling เนี่ยสามารถทำให้สว่านเบาลงครับ ก็คือเอ่อมีโอกาสน้อยมากครับที่พวกประชาชนแล้วก็กาดจะได้ยินเสียงสว่านของเราครับ แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่นึกออกปะต้องอัพให้เป็น Ace ครับ ถ้าอัพเป็น Ace เมื่อไหร่เนี่ยไม่มีทางที่ใครจะได้ยินเสียงสว่านของเราเลยครับ ยกเว้นเดินมาเห็นเอง เดินมาเห็นตัวสว่านจะจะถึงจะ alarm ได้นั่นเอง ถึงจะ alert เออ โทษ ไปต่อที่ Blast Radius นะครับ สกิลนี้จะทำให้ระเบิดเนี่ยกว้างขึ้นครับ รัศมีกว้างขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเต็มก็กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกติอาจจะแบบระเบิดแคบๆ แต่พออัพเต็มก็แบบเก็บทีเป็นฝูงอะไรเงี้ย Sentry Gun Target Package นี้ก็จะทำให้ Sentry gun แม่นขึ้นครับ เท่าตัวเลยจากปกติมันจะยิงเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ ยิงปะแปะปะแปะปะแปะถ่วงเวลาให้อีกฝ่ายนั่งก้มหลบกันไปเรื่อยๆ เราก็หนีได้อะไรเงี้ย แต่นี้จะแบบยิงเข้าตัวแล้วนะ อะไรอย่างงี้ ก็ถ้าอัพเป็น Ace จะทำให้มันหมุน หมุนตัวเร็วขึ้น หมุนตัวถามว่าดีไหมก็ดีครับเพราะบางทีมันหมุนไม่ทันแล้วมันก็ยิงอยู่อย่างนั้นสมมติเป้าหมายอยู่ อยู่ด้านซ้ายสุดเลยแล้วมันหันกลางๆอยู่ กว่ามันจะหันไปถึงกระสุนอาจจะหมดแล้วอะไรเงี้ยเพราะมันยิงตลอดนะฮะ ก็ขึ้นมาเป็น Sentry Gun Combat Upgrade ครับ สกิลนี้ทำให้ Sentry Gun เนี่ยได้รับกระสุนมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีถ้าอัพเป็น Ace จะได้รับ Protective Shield ก็น่าจะเป็นเหมือนโล่ป้องกันอะทำให้มันพังช้าลงเนาะ มาถึงสกิลเด็ดครับ สกิลเด็ดของสายเทคนิคนั่นคือ Shape Charge นั่นเอง Shape Charge เนี่ย เป็นสกิลที่สุดยอดมากๆ ก็คือสามารถใช้ C4 ที่เรามีติดลงไปตามพวกตู้เซฟใหญ่ๆ หรือว่าเซฟเล็กๆ หรือพวกประตูอะไรเงี้ย คือบางทีจะมานั่ง pick lock จะมานั่งสว่านมันช้าใช่ปะเออเราไม่ขี้เกียจรอเราก็อัพให้เป็น Ace ครับ เพื่อที่จะสามารถใช้ Shape Charge ได้ Shape Charge ก็คือพอติดไปปุ๊บ เรารอระยะเวลาครับ มันบึ้มปุ๊บก็คือเปิดเลย ไม่จำเป็นต้องไปนั่ง pick lock หรือว่าสว่านอะไรทั้งนั้นเสียเวลา แต่ว่าข้อเสียก็คือมันเสียงดัง เพราะมันเป็นระเบิดนั่นเอง ก็ถ้าสมมุติยังไม่ได้คุมคนเคลียร์คน อยากทำ stealth แนะนำว่า Shape Charge เนี่ยเก็บไว้ในกรุเลยครับ อย่าหยิบมาใช้เด็ดขาด ไม่งั้นมีวงแตกแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใช้ลูกเดียวนะ บางประตูต้องใช้ถึงสี่ลูก อืม ก็ต้องดูด้วยครับ มันจะมีบอกอยู่ตามตู้นะฮะ ก็ต้องไปลองเล่นกันดู มาที่ Shock Proof ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะฮะว่าจะมี Enemy ชื่อ Taser Taser เนี่ยเป็นชายชุดดำที่มีปืนช็อตไฟฟ้าเป็นอาวุธครับ ถ้าเราเล่นสายเทคนิคเนี่ย เราสามารถต่อกร Taser ได้ดีมาก เพราะว่าทันทีที่อัพสกิลนี้ Taser ช็อตเราปุ๊บ อ่า เรามีโอกาสสะท้อนกลับครับ และถ้าเราอัพอัพให้เป็น Ace ทันทีที่ Taser ช็อตเราเรากด interact ใส่ Taser ครับ สายฟ้าจะสะท้อนกลับไปหา Taser ทันทีนะ ก็อย่างน้อยเราก็จะไม่โดนช็อตต่อเนื่อง ก็คือโดนช็อตแค่ทีเดียวแล้วอาจจะแบบว่าวิ่งหนีได้เลย อืม เพราะ Taser ก็ช็อตด้วย ก็ถือว่าดีนะ ขึ้นมาสกิลนี้เป็นสกิลที่ค่อนข้างเทพครับ Bullet Proof ทำให้ armor เราเนี่ย รับกระสุนได้ดีขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าดีมากๆ เช่นปกติเรารับกระสุนได้ หนึ่งร้อย นัด พออัพสกิลนี้ก็จะรับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด นี่เป็นแค่ยกตัวอย่างนะ ถึงเวลาจริงมันไม่ได้รับเป็นนัดขนาดนั้นนะ เออ เจอลูกโม่ไปทีเดียวเกราะก็แทบแตกแล้วครับ <laughs> ถ้าอัพเป็น Ace เนี่ยทำให้ เอ่อ Armor Recover Rate ก็คืออัตราฟื้นฟูเกราะเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมเลย มีประโยชน์กับทีม Max Plus นี่ก็จะทำให้เพิ่มกระสุนนั่นเอง เพิ่มจำนวน Max กระสุน เช่นปกติมี ห้า Max ก็จะเพิ่มอีก ห้า เป็น สิบ Max อะไรเงี้ย อัพเป็น Ace ก็กลายเป็นว่าเพิ่ม สิบ Max เลยเฮียโหยิงกันจนลูกแก่เลยทีเดียว มา Sentry Tower Defense skill นี้สามารถทำให้เราวาง Sentry gun ได้สองอันครับ ถามว่าดีไหม ผมไม่แน่ใจนะว่าผมยังไม่เคยอัพให้แบบว่าสุดๆจริงๆเลยไม่รู้ว่าถ้าอัพสุดแล้วมันจะใช้ได้งานได้ดีจริงๆเปล่าวะ อืม ก็ไม่อัพดีกว่า เพราะว่ามันพังเร็วอะความรู้สึกผม ถ้าอัพเป็น Ace สามารถทำให้ยิงแรงขึ้นสามเท่าเลยโอ๊ย อันนี้น่าสนนะ ถ้าอัพเป็น Ace เนี่ย น่าจะสน น่าสนใจอยู่ครับ ก็อาจจะเป็นปืนที่แบบยิงบูลโดเซอร์แป๊บเดียวตายอะไรเงี้ย ก็ต้องไปลองกันดูนะ ใครสนใจสายนี้ก็ลองเล่นกันดูครับ สนุกครับ ผม confirm เพราะผมเล่นเป็นสายแรกเลย อย่างที่บอกว่าไม่ต้องเครียดนะครับ เรื่อง skill เนี่ย คุณสามารถรีไปรีมาได้อย่างอิสระนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสมาก ถ้าเล่นแล้วไม่ใช่ก็เก็บเงินเยอะๆ แล้วไปรีแม่งเลย โอเค ก็จบกันไปกับสายเทคนิคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่สาย Ghost เลยครับผม
Holy shit!